สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดราชสัทธาธรรมตำบลบางขวัญอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เราจะพาทุกท่านไปไหว้พระกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาไหว้พระทำบุญกันที่วัดราษฎร์ศรัทธาธรรมแห่งนี้นะครับ สำหรับวัดราษฎร์ศรัทธาธรรมแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบางขวัญนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้พวกเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ เรามาเปิดสิ่งดีๆกันตรงนี้เลยนะครับเรามาสวัสดีกันที่ตรงนี้ เดี๋ยวติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับวันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทเช่นเคยครับ เราก็มาเยี่ยมเยียนตามวัด นะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยทางวัดให้กับพี่น้องนะครับให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ เยี่ยมชมกันทางคลิปนี้นะครับยังไงก็ถูกใจและช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ วันนี้ เราตั้งใจมากันนะครับเพราะว่าบริเวณสถานที่ของทางวัดนี้จัดทำใหม่นะครับ
ค่ะ สวยงามจริงๆ
แลดูดีมากเลยนะครับก็มี เรียกว่าอุทยานพระกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปนะครับ
ค่ะ
เรามาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ วันนี้รับบุญกันเต็มๆที่วัดราษฎร์ศรัทธาธรรมแห่งนี้นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแค่ไม่กี่กิโลเองสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ มีโอกาสเดินทางมาขอเชิญนะครับ
ค่ะมาไหว้พระพร้อมกัน
มาทำบุญไหว้พระกันตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชม มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์แล้วนะครับ บริเวณและสถานที่ของวัดตรงนี้แต่ละวันก็จะมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์วิ่งผ่านหน้าวัดตลอดเวลานะครับ ก็ยังไงก็มาร่วมทำบุญกันนะครับ พวกเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับท่านผู้ชมนะครับเอาละครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็ นั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับก็ น้องหมานะครับคุณอารักษ์ก็เข้ามานะครับ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็มีพระพุทธองค์หรือว่าพระพุทธรูปนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาทำบุญไหว้พระกันที่นี่นะครับทำบุญถวายสังฆทานนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เดินทางมาที่นี่แล้วนะครับก็มาทำบุญถวายสังฆทานกันนะครับ เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเราทำแล้วเราได้นะครับ ทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟนะครับให้กับทางวัดตรงนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์ยิ่ง ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะครับก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ แม้ทางวัดจัดทำไว้สะอาดเรียบร้อยมากเลยครับ เหมาะสมกับการทำบุญไหว้พระจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ มีโอกาสเดินทางตามพวกเรามาก็มาเลยนะครับมากันได้ทุกวันนะครับ มาทำบุญไหว้พระเสร็จสับเรียบร้อย ไปนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจที่ชายคลองนะครับ
ค่ะมีชายแม่น้ำชายคลองลมเย็นสบายเลยค่ะ
แหมบรรยากาศดีจริงๆเลยชายคลองนะครับ
ค่ะ
มีศาลานั่งพักผ่อนสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดที่เป็นชนบทมาที่นี่เลยนะครับ สถานที่ทางวัด ทำไว้สะอาดเรียบร้อยมากนะครับโบสถ์ก็สวยพระก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้พวกเราก็ตั้งใจมาไหว้พระทำบุญกันวันนี้รับบุญกันเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ได้บุญกันเต็มๆเลยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปโบราณนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปโบราณปางมารวิชัย ประดิษฐานอยู่บริเวณหอพระอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้ มีความสุขจริงๆนะครับเพราะว่าพวกเรานี่ชอบไปตามวัดนะครับชอบไหว้พระชอบทำบุญนะครับ เพราะว่าพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่า องค์พระศรีอริยเมตไตรนะครับเราก็ต้องรอกันไปอีกหลายกลับเลยนะครับหลายแสนหลายกลับก็จะถึง
หลายแสนไร้กลับ
นะครับ เพราะว่าองค์สมณโคดมก็เป็นองค์ปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเรา ก็เคารพนอบน้อมนะครับ ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ก็เป็นพระบิดาแห่งพระศาสนาพุทธของเรานะครับเรียกว่าพระบิดาเลยดีกว่าถึงจะถูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราก็ช่วยกันอนุรักษ์นะครับ ช่วยกันบำรุงรักษาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาพุทธของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ รุ่นน้องๆลูกๆหลานๆนะครับก็จะได้สืบสานกันต่อไปนะครับ
พยายามเข้าวัดสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิทำสังฆทานสร้างกุศลแล้วกัน
ครับ ครับเพราะว่า ถ้ามีเวลาว่างเว้นเราก็พยายามนะครับ ทำจิตของเราให้เข้าถึงพระศาสนาให้ลึกๆนะครับและเราจะเข้าใจว่าการที่พวกเราได้มีพระพุทธศาสนาพุทธเนี่ยเป็นที่ตั้งไว้ให้พวกเราเนี่ยดียังไงนะครับและจะเข้าใจนะครับ อย่างน้อยๆนะครับน้องๆแล้วก็ลูกๆหลานๆรุ่นๆใหม่ๆเนี่ยนะครับพยายามนะครับหันหน้าเข้าวัดสร้างบุญทำกุศลอย่างน้อยๆให้จิตเราเกาะติดกับพรหมวิหารสี่ไว้นะครับมีความรักมีความเมตตามีความสงสารซึ่งกันและกันนะครับ ไม่คิดร้ายไม่ประทุษร้ายต่อกันถือว่าตรงนี้ดีเลยนะครับทำไว้เถอะนะครับความดีนี้ไม่ไปไหนนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดแห่งนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณอุทยานพระแล้วนะครับ เป็น เรียกว่าพระเกจิอาจารย์เลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ หลายพระเกจิดีกว่า
เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ ท่านได้ลาละสังขารไปแล้วนะครับ ทางวัดก็ได้สรรสร้างมาประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้เพื่อไว้ให้กับพี่น้องสาธุชนที่ มีความเคารพมีความศรัทธาที่เดินทางมาทำบุญแล้วก็จะมาน้อมสักการะบูชาขอพรกัน สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มาแล้วนะครับเวลาจะไปกราบสักการะก็นั่งคุกเข่านะครับ ก็กราบไปตรงที่บริเวณด้านหน้า องค์พระนะครับที่ผ้าสีเหลืองนี่แหละนะครับเพราะว่าทางวัดทำไว้ให้พวกเราได้มาน้อมสักการะบูชากราบขอพรกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพระบุรพาจารย์เลยกันแล้วกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับ แม้ที่สำคัญสำคัญก็คือมีองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเรานะครับ ก็ ทุกพระองค์ทั้งหมดที่เห็นนี่แหละครับเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า ท่านสอนไว้ใน คำสอนต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราก็พยายามฟังนะครับฟังแล้วเราก็จะได้กินใจสิ่งไหนที่ดีเราควรปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็หลีกหนีกันไปนะครับ ครับวันนี้ พวกเราก็มีความยินดีนะครับเดินทางมาร่วมทำบุญสร้างกุศลกันที่นี่แล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ช่วยทางวัดให้กับพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ สุดขอบเขตประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณอีกครั้งที่เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านเป็นกำลังใจช่วยติดตามกันมาโดยตลอดนะครับถูกใจและช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาครับตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระราชพรหมยานนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตรงนี้ก็เป็น หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับหลวงปู่แหวนสุจินโนท่านอยู่วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับตอนนี้พวกเราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่อุทยานพระมากันเรื่อยๆนะครับแหมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ งดงามจริงๆนะครับ เราหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้คงจะ มีความยินดีไปกับพวกเรานะครับ มีความสุขไปในการเผยแผ่วัดนะครับ เยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมอีกหลายๆที่นะครับ อย่างน้อยๆอานิสงส์และบุญกุศลในครั้งนี้ที่พวกเราทุกท่านนะครับ ที่ได้ดูได้ชมกันมาทั้งเราและท่านผู้ชมนะครับที่ได้ดูได้ชมกันมาก็เพื่อเป็นกำลังใจสร้างพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวต่อไปนะครับ แหมบางครั้งพูดไปพูดมาก็จะพูดผิดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอ้าไม่เป็นไรนะครับ
ก็ไม่เป็นไรผิดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะคะ
เป็นเรื่องธรรมดา นะครับเพราะว่า เราก็จะพยายามบรรยายให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ฟังได้ดูได้ชมกันนะครับ ตรงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าวัดแล้วนะครับก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆบุญและได้ทั้งความสุขกับบริเวณสถานที่ของวัดตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยกันมาเลยนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่กี่กิโลเอาละครับสำหรับช่วงนี้เราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ
ค่ะ ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ